โอ้ ยังเมษาบ่ทาย กำฝ่ายสุยสตา เมืองพลาเป็นเดิม เกิดจะมานานสาม จนชราถอยเฒ่า แรงเบาล้าอ่อน หนังอกหย่นยานย้อน แขนและขาคดโค้ง เป็นโป้งตุ่มหนา เหลียวเบิ่งตาเป็นบ่วง กลางควงนกขนยูง เบิ่งหินดอหินดุง ห้าวส่ำหน่วยหมากแข้ง ผิวแห้งกำดำ กากกะไหลอีกซ้ำ เขาขาดเป็นปุย ปุยบ่ปานโค้งควาย ถ้าว่าเรากายไกล ตากะใสซ้อนเหลี่ยม แมวโค้งขนเปียก หาเที่ยวขอทุกมื้อ รวมได้หมู่คำ มันจะมาอยู่กำ เขตฝ่ายเมืองกะลึง ทางพลาเมืองมัน เกิดจะไฟเขาเผาอ่าง เหลียวเรียนมันห่าง ไฟเผาสุยกู ขอไปดลได้ร้อย ทองแล้วฝากสหาย ดลมาหลายทางนั้น จึงเอาทองมันจ่าย ชูชกมาแล้วหาย ถามคนเล็งเอา ถ้าบ่ได้แล้วเจ้า หลายวาดมันไข พราหมณ์สินำความไปกะสู่ศาลย่อฟ้อง พราหมณ์ทกของใจเศร้า ซุยสหายเอาโทษ จึงเอามิตรสตานาฏน้อยวางให้แก่มัน ใส่แต่ทองร้อยนั้น ชูชกมาทวง เป็นแต่พวงคำคุ้ง แห่งพระนางนงน้อย อันว่าจอมสีสร้อยนั้นบูชาดอกไม้เหี่ยว ชูชกพราหมณ์ได้เกี่ยว เสือฟันกอมมัน อันว่าชูชกนั้น บูชาดอกจุมจี อานิสงส์มันมี หากจะนำมาเท่า เสี่ยวจึงเอานางน้อย มีสัตตาฟันขาด แก่ตาถอยเฒ่า เจ้าเมื่อหลัง อยู่ต่อมา อุกลุเขตตัง ในเขตพราหมณ์เม เขามาเฮตีนาง จะเมื่อไปมาตักน้ำ เขาจึงตามไปต้อนฝูงเมียพราหมณ์หนุ่ม ตามประชุมท่าน้ำทางเขาก่อนสิมา มิตรสตาเลยเอิ้นหาพราหมณ์ตามซอก เขาอีจูอีนอ เขาอีคออีแก้ว เขาอีแถวอีลา ละนางมิตรสตาที่ผัวเขาสวยเสือ เขือดหลายเด้ เกียรติแต่นางมิตรตานาคน้อย คันผู้งามจังสิย้อย สั่งมาได้พราหมณ์เฒ่ากะนองเนิน มิตรตาเลยเอิ้นพราหมณ์หาขอทาน ถ้าว่าขอไม่ได้ กูนี่หาพราหมณ์เราตามซอ เขาอีจูอีนอ เขาอีข้ออีแก้ว เขาอีแถวอีลา ละนางมิตรตา ผัวเขาสวยเสีย ว่าผัวเขาสวยเสือ เกือดหลายเด้ เกียรติแต่นางนาคน้อย คันผู้งามจังสิย้อย สั่งมาได้พราหมณ์เฒ่ากะนองเนิน สั่งมาได้พราหมณ์เฒ่ากะนองเนิน กูมาเกิดหลายเด้ มิตรตาคันผู้งามจังสิย้อย สั่งมาได้พราหมณ์เฒ่ากะนองเนินเนาะ มิตรตาเลยเอิ้นพราหมณ์หาขอทาน ถ้าว่าขอไม่ได้ กูนี้สวนหนี กูสิหนีไปซอกชายขี่กลัวเปล่า ปายเฒ่าหัวขาวให้มันเป็นพ่อฮ้าง บ้านถิ่นพ่อคอย มิตรตานาคน้อย จำถามพราหมณ์อโน โตบ่ไปหามากะสวนสิหนีละวันนี้ พราหมณ์ก็มีคำกล้าวาจามหายาก โอ้ย นางเอ้ย คันสิหาเอาข้านี่ มันก็สิได้หาได้ยากเด้ นางเอ้ย สัวสิหาเอาข้าหาเขามันยาก สัวสิหาเอาข้าหาเขามันยากนางเอ้ย โอ้ย มันสิยากปานใด นางกะสุกซากไห้ไก่คุณให้คอยฟัง คือมหาเวสตัง เพียงพำอยู่ในเขา คันสิเอาสาลี แห่งกันหาน้อย มันสิอึดบ่ค่อย พระองค์ท่านด้วยง่าย ชูชกพราหมณ์ขี้ลาย หัวแล้วก็จึงจา คันสิหาเอาข้า หาเอาก็ยากกว่า พี่บ่กลัวดอกน้อง เฉลยเล่นแก่นาง ให้น้องตกแต่งห้าง เข้าไทยนอดาทง เข้าในพงมีฝูงไก่แก้วเกลือนอปลาลา มีกระเทียมขิงข่ากินทางนางแตงนางเอ้ย คันสิหาเอาข้าหาเอาก็ยากกว่า พี่บ่กลัวดอกน้อง เฉลยเล่นแก่นาง ให้เจ้าตกแต่งห้างเข้าไทยดาถง เข้าในพงมีฝูงแก้วเกลือปลาร้า มีกระเทียมขิงข่ากินทางให้นางแตง แต่งให้ละล่ะค่ะคุณพี่ นางก็แปลงให้แล้ว พ มเฒ่ากะใส่ถุง ลงจากเฮือนขาโคมโคม เฒ่าก็คมงมงัว ผัวได้หันโคมากะสั่งนางนงน้อย น้องอย่าคอยจะตามน้ำไผลีดู ปู่หังมาฮอดแล้วสินำฟ้องสู่ศาล ชลาการของคนเฒ่า เขาสู่เราไผ่เขียว คิดถึงเดี่ยวเมียขวัญนอวันห้าวนอเดินดาว ทางก็เข้าไกลเยินกะพาเดินซ้ำซอง พามก็คิดทอดน้องเมียน้อยอยู่จังใด ซุยสกาจนได้ให้อยู่ในไพคงที่ คือกับนกขี้ที่เป็นสงาบว่าเบิงทางเจิงอย่างโคน ณบัดนี้ซ้ายสิเล่าแต่ตนตามเรื่องซุยสโก ขยายโตเป็นก่อนแต่บอนพามนอไกลบ้าน ตกสถานไก่คุณมาผ่านเจตลา พามได้ขึ้นต้นไม้เสียงไห้นอโคค้าง หมาอีแดงกัดขางหมาบักด่างกระดึงหำ หมาบักดำกระดึงถงปีศาจวงพามหาย หมาบักไล่กัดขางบักแอวแซวเศร้า โตหนึ่งขาบหัวเข้า โตหนึ่งเฮานำหลัง โตหนึ่งแย่งตันหนาเหลียวบังพามมาหน้ามันเบน้อยเบใหญ่ เจตบุตรวิ่งไปว่าแม่นเป็นนกเขาคือบ้านบางสนี พานจึงให้จูจีขึ้นทวงธนูสินชูชกผินหันมาปีนาพานมาเสียงกาม มึงสมายิ่งขานายเมืองบลูเรื่อง ราชทูตแม่นเบื้องผู้นี้เที่ยวไพ กูเสียวจนได้เซินกูมหาเบ ออกจากเขตป่าไม้ไปเข้าไปสู่เมือง มึงบ่รู้เหตุเบื้อง ท่านโทษเป็นมหันเจตบุตรลงบันกะเสือพามเลยนอน บ่รู้จอมนายใส่หลงใจพูดคู่ให้หลานขอโทษผู้เท่าก็ว่าเออเออ เออเออเออแล้วละกองเออ ย่ามมาขอได้แล้ว ลูกอ่อนเวสสันดร เดินไปป่าเซ่ไส้ไทยขึ้นนอสองนอง พามไปกินแกงสร้าง หมูงัวขวบไก่ทองใหญ่ๆแตกตามตายซ้ำปูพาม เบ้ากับหญิงมันหยามคือพามท้องแตก ผมย่านเป็นดังนี้เสียล่อหลอกผู้หญิง พ่อแต่เบาซ้ำนี้สิลาก่อนเด้อสาวลาก่อนเด้อสาว หมอลำเสียวเดินจรเข้าป่าพงดงดา ตึงตึงดื้อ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 ตึง มาหอดตอนนี้ พราหมณ์ท้องแก่ เรื่องราวจบลงพอดีสำหรับมื้อนี้ ลาพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังไปก่อน ที่หน้าจังฟังเรื่องใหม่นะครับเด้อ